ค่ะเราก็ได้ฟังไปแล้วนะคะกับ2ประเด็นในเรื่องของ จิตอาสากับพระพุทธศาสนากับการเปลี่ยนแปลง โลกนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาฟังประเด็นต่อไปในเรื่องของ ประเด็นของลดเลิกพฤติกรรมเสี่ยงนะคะว่าจะช่วยให้เกิดการ
ตอนนี้เราครบ3ประเด็นแล้วแต่เมื่อกี้เห็นบอกพี่เจน
ค่ะพูดอีกทีก็ได้ ใช่ อยากเพิ่มเติมอะค่ะเพราะว่า
อยากเพิ่มเติมค่ะ
บางคนรู้สึกว่า ตอนแรกรู้สึกว่ายังเขินๆในอายไหมคะขึ้นบนมาเลยรู้สึกว่าแต่ละคนนี่แบบยังเกรงๆกันอยู่อะค่ะ อยากให้ ได้เล่าถึงเรื่องราวที่ทำมาว่าเปลี่ยนแปลงยังไงเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงโลกยังไงเพิ่มเติมอีกค่ะ ใครยังไม่ได้เล่าหรอ
อ่า
เจ
ชอบครับไม่ชอบ
เจนเอาอีกแล้ว
<laughs> ก็อยากบอกทุกคนว่า โครงงานคุณธรรมเกิดขึ้นที่ประเทศไทยนะครับ แต่ตอนนี้โครงงานคุณธรรมของเราโดยพระอาจารย์มหาพงษ์นรินทร์ท่านกำลังดูลู่ทางอยู่ ที่จะออกไปเผยแผ่ในต่างประเทศ เผยแพร่ในต่างประเทศนะครับ ซึ่งโครงงานคุณธรรมก็อาจจะประเทศไทยก็อาจจะได้เป็นต้นแบบในเรื่องของการทำความดีโดยมีรูปและมีร่างนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็ยังอีก 15 นาทีนะ ใครจะมีคำถามอะไรบ้างครับ เกี่ยวกับโครงงานคุณธรรม
ค่ะเมื่อกี้เดี๋ยว
ถ้าไม่มีเราจะตอบอีกครับ
ถามกันเอง
นะคะเมื่อกี้มีคำถามมาค่ะเขาถามโครงงานรักนวลสงวนตัวนะคะเขาถามว่า ทำอย่างไรโครงงานจึงจะเกิดความยั่งยืนค่ะ
ต้องมีการสานต่อ
ค่ะก็โครงงานรักนวลสงวนตัวนะคะ ก็วิธีการที่จะทำให้โครงงานเนี่ยยั่งยืนไปก็คือ ตอนนี้เราก็ได้ทำไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งของเรา คือว่าการได้ไปเผยแพร่โครงงานของเราเนี่ยเผยแพร่ความรู้เนี่ยสู่กระจายสู่โรงเรียนอื่น ๆ ที่อยู่ใน ใกล้ใกล้โรงเรียนเราอะค่ะที่อยู่รอบๆอะค่ะได้เผยแพร่ไปในโรงเรียนอื่นให้เขาเนี่ยได้ทำตามของโรงเรียนเรานะคะซึ่งมีวิธีการเนี่ยเราก็ได้ชี้แจง ให้กับโรงเรียนอื่น แล้วก็คือว่าเราก็จะมีรุ่นน้องนะคะสานต่อของโครงงานของเรานะคะ เพื่อที่โครงงานของเราเนี่ย จะได้มีการรณรงค์เนี่ยต่อๆไป แล้วก็เยาวชนไทยจะได้ไม่มีพฤติกรรมเสี่ยงอย่างน้อยๆเนี่ยก็อาจจะช่วยได้ ไม่มากก็น้อย แต่ส่วนมากผลลัพธ์เนี่ย ก็จะดีค่ะ มีเพิ่มขึ้นตลอดเกือบทุกปีค่ะคิดว่าถ้าหากทำต่อๆไปเรื่อยๆเนี่ย คือ เพิ่มขึ้นนี่คือ ผลที่มันแบบว่ามันได้ผลนะคะได้ผลเพิ่มขึ้นทุกปีค่ะ
ค่ะสรุปว่าเราจะมีการสานต่อโครงงานนะคะเพื่อให้เกิดความยั่งยืนต่อไปเรื่อยๆค่ะ
แล้วยังมีอีกอย่างหนึ่งนอกจากเราจะสานต่อความดีต่อรุ่นพี่มาแล้วเป็นทอดๆเนี่ยเราก็ยังมีการขยายไปสู่โรงเรียนรอบข้างของแต่ละโรงเรียน ทุกโรงเรียนเนี่ยก็จะมีโรงเรียนเครือข่ายใช่ไหมคะเราก็จะขยายออกไปเรื่อยๆเหมือนเป็นร่างแหค่ะถ้าเราขยายตรงนี้แล้วลงอีกหนึ่งโรงเรียนไปขยายขยายขยายไปต่อลองคิดสิคะว่าจะครอบคลุมได้ขนาดไหน
ค่ะมีการสานต่อแล้วมีการขยายผลแล้วนะคะแล้วเราจะมีวิธีอะไรอีกบ้างไหมคะ
มีการสานต่อมีการขยายแล้วก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าโครงงานคุณธรรมเราอ่ะ ต้องมีเพิ่มอยู่ทุกปีนะครับก็คือการรักษาความดีเอาไว้ ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญอุ้ย พอเริ่มพูดมากเขาก็เริ่มจะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> นะครับก็อย่างที่บอกครับว่าโครงงานคุณธรรมสามารถเปลี่ยนแปลงโลกของเราได้จริง แล้วทุกคนมานั่งฟังกันนานแล้ว มีประเด็นคำถามอะไรอีกไหมครับ ตอนนี้ก็ยังมีเหลือเวลาให้ถามนะครับ อยากรู้อยากอะไรนะครับ
คือ ถ้าท่านไม่ถามนะพวกเราอยากตอบ
เราจะเล่าต่อครับ มีไหมครับ มา
เพิ่มเติมสำหรับปัญหา
คุณพี่ก็แล้วกันนะครับ คุณพี่ มานั่งฟังนานแล้วครับมีคำถามอะไรไหมครับที่สงสัยกับโครงงานคุณธรรมครับ อยากรู้ประเด็นอะไรไหมครับว่าเราทำกันยังไงอะไรยังไงครับบางครั้งอาจจะไม่กระจ่างแจ้งจากการเสวนาของพวกเรานะครับก็ถามได้นะครับ
ก็เพิ่งมาใหม่ <laughs> นะคะแต่ว่าจริงๆคือตัวพี่เองเนี่ยมีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เราอยากจะเอาเรื่องของคุณธรรมหรือจริยธรรมเนี่ยเข้าไปประยุกต์ใช้ในเรื่องขององค์กร ทีนี้ก็อยากจะถามน้องๆว่าในเรื่องของการแบ่ง คือเรามาจากหลาย ๆ ที่เรามีการแบ่งปันข้อมูลกันยังไงบ้าง และมีการสื่อสารกันยังไง ให้คนในโรงเรียนตั้งหลาย ๆ คนเนี่ยให้เข้าใจถึงวิธีการที่จะมาทำงานร่วมกับเรา หรือในเรื่องของการส่งเสริมคุณธรรมหรือจริยธรรมกลุ่มนี้นะคะ
ค่ะเป็นคำถามที่เกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรมนะคะ
ครับว่าพวกเราเนี่ยมีการทำกันอย่างไรนะครับก็คือในเรื่องของพวกเรามาจากต่างที่ต่างถิ่นแต่ถามว่าทำไมถึงเข้าด้วยกันได้ก็คือเรามีพลังบวก เรา มีความดีอยู่ในใจและก็ ที่จะมาแก้ไขปัญหาสังคม ทำให้เราได้มารวมตัวกันตรงนี้แม้ต่างที่ต่างภาษาต่างถิ่นแต่เรามีหัวใจด้วยกันนะครับซึ่งพวกเราก็ใช้คำว่าเปิดใจ การที่มารวมตัวรวมกลุ่มกันตรงเนี้ยเราใช้หลัก4ปปที่1ปที่ชื่อว่าเปิดใจยอมรับความคิดเห็นของแต่ละโรงเรียน เปลี่ยนความคิดที่ผิดๆที่เราเคยแบบว่าเฮ้ยโรงเรียนนั้นทำไอ้นี่ดีเหรอโรงเรียนนี้ทำนี่ดีเหรอแต่เรามาเปลี่ยนว่าหุ้ยสุดยอดเราจะมีการแก้ไขกันอย่างไรก็คือเปลี่ยนความคิดปรับตัวเข้าหากันจากที่ว่าเรา มาจากหลายที่เราก็ได้มาปรับตัวเข้าหากันแล้วก็มาร่วมด้วยช่วยกัน แล้วก็ในการเจอปัญหาบางปัญหาที่เราทำร่วมกันก็ ต้องร่วมกันปรง สำคัญ ก็เวลาพบปัญหาอะไรก็ต้องรู้จักการปรงนะครับ <laughs> แล้วเราจะมีความสุขครับ
ลงหนอ
ค่ะก็เป็น
ไม่ชีอยากบอกว่า
หลัก4 ป.ที่ใช้ในการดำเนินโครงงานมีทั้งการเปิดใจยอมรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันซึ่งก็เป็นคุณธรรมจริยธรรมที่จะทำให้เราสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้สำเร็จนะคะ
ค่ะแล้วขอย้อนไปประเด็นที่เมื่อกี้นิดนึงนะคะประเด็นที่ว่าโครงงานเนี่ยสานต่อจะทำยังไงให้สานต่อให้ยั่งยืนคือเหมือนที่ท่านพระมหาธงรินทร์ท่านบอกไว้นะคะว่าการทำโครงงานเนี่ยไม่ใช่เป็นการแข่งขันแต่เป็นการปฏิบัติธรรมถึงแม้ว่าเราจะทำแล้วเราจะไม่ได้รับรางวัลอะไรหรือเราจะไม่ชนะเนี่ยแต่เราก็ทำต่อไปเพราะว่าเราเนี่ยปฏิบัติธรรมเราขัดเกลาจิตใจของเราอะค่ะเราไม่ได้หวังผลเราไม่ได้หวังรางวัลอะไรแต่เราจะทำเพื่อการปฏิบัติธรรมคือทำความดีเพื่อความดีอะค่ะ
ค่ะก็มีใครจะซักถามอะไรอีกไหมคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่ดาวนะคะ ค่ะ มาจากจังหวัดพะเยา <laughs> คนเหนือด้วยกันเจ้า เมื่อกี้พอดีพี่ก็จะถามจุดเริ่มต้นของน้องๆว่าน้องมารวมตัวกันยังไง ทีนี้พี่เขาก็ถามไปแล้ว พี่ก็จะถามเป้าหมายของน้องๆว่าน้องๆเนี่ยเรียนกันอยู่ แล้วพอน้องๆโตขึ้นมา น้องๆจะมีเป้าหมายยังไงเกี่ยวกับโครงงานที่น้องๆทำอยู่เนี่ย เป้าหมายที่แท้จริงของน้องๆเนี่ยที่จะให้เป็นรูปธรรมขึ้นมาค่ะ
โอเคครับซึ่งโครงงานคุณธรรมของเราอาจจะดูเลื่อนลอยอยู่ ตอบไหมครับถ้าไม่ตอบเดี๋ยวพี่ตอบให้ <laughs> เริ่มได้ไหมแล้วก็เริ่มไม่หยุดนะครับก็จะบอกว่าโครงงานคุณธรรมของเราตอนนี้อาจจะเลื่อนลอยเพราะยังไม่มีองค์กรหรือว่าอะไรแต่ตอนนี้ เรากำลังประชุมอยู่เพื่อจะสร้างองค์กรครับซึ่งจะไปขึ้นกับ อะไรนะเมื่อคืนพี่เดย์บอก ครับจะเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ที่จะสร้างกิจกรรมเพื่อส่วนรวมครับ
เดี๋ยวจะ
นี่คือเป้าหมายต่อไปจากการขยายผลจากหลายโรงเรียนหลายโรงเรียนก็มาสร้างเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ในการ พัฒนาสังคมครับ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังประชุมหารือกันอยู่นะครับในการเรื่องของการสร้างองค์กรว่าเราจะทำอย่างไรเพราะว่าในการทำกิจกรรมของเราเนี่ยนอกจาก ทุกที่เนี่ยคือโครงงานคุณธรรมอาจจะมีอยู่ทั่วประเทศนะครับก็อย่างที่บอกว่าปีหนึ่งก็มีเกิดโครงงานคุณธรรมประมาณ 12,000 โครงงานทั่วประเทศครับซึ่งแต่ละโครงงานก็อย่างที่บอกแล้วได้ทำความดีกันไปนะครับทำความดีในหลายหลายสาขาเพื่อจะสร้างสังคมไม่น่าอยู่พัฒนาทั้งตัวเองและสังคมครับก็คือจะมีองค์กรต่อไปก็อาจจะได้เจอกับองค์กรสาธารณประโยชน์จากเด็กโครงงานคุณธรรมนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ยั่งยืนอีกต่อไปครับครับก็ยังเหลือเวลาอีก5นาทีนะ ไม่มีคำถามอะไรนะครับดังนั้นเจนก็ขอพูดเชิญชวนกันแล้วกันนะครับ ก็ มีใครจะพูดอะไรอีกไหมครับ เดี๋ยวพี่พูดก่อนนะ รู้สึกว่าได้ไหมแล้วก็ไม่หยุดอ่ะ ใช่ <laughs> นะครับก็ขอเชิญชวนทุกคนนะครับแค่ใช้ลมหายใจของเรา แค่ใช้ร่างกายของเรา ทำคุณประโยชน์ทำความดีเพื่อสังคม การทำความดีไม่ได้ยากอย่างที่คิด แค่เริ่มที่ใจ ดวงน้อยๆของเรานะครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนครับ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเสวนาก็อย่าลืมที่พี่เจนเชิญชวนไปเมื่อกี้นะคะว่าอย่าลืมทำความดีและทำความดีเนี่ยก็หวังว่าทำความดีเพื่อความดีค่ะ
ค่ะจากวันนี้นะคะ มีคำกล่าวคำหนึ่งที่ว่า จะปลูกพืชต้องเตรียมดิน จะกินต้องเตรียมอาหาร จะพัฒนาการต้องเตรียมประชาชน จะพัฒนาคนต้องพัฒนาที่จิตใจ จะพัฒนาใครเขาต้องเริ่มที่ตัวเราก่อน จากที่ทุกท่านนะคะได้ฟังการเสวนาในวันนี้นะคะ ก็เป็นเครื่องยืนยันแล้วค่ะว่าเด็กโครงงานทุกท่านที่นั่งอยู่ในที่นี้คะสิ่งแรกที่เขาจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ก็คือเขาเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงตนเองค่ะ เปลี่ยนแปลงตนเองเพื่อที่จะทำสิ่งให้เป็นประโยชน์กับสังคมค่ะค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะฝากกับทุกท่านว่าเราทุกคนนะคะลองมาร่วมกันทำความดีอย่างมีปัญญานะคะ โดยเฉพาะเยาวชนทั้งหลายนะคะ เราตอนนี้ถึงแม้ว่าเราจะเป็นแค่เยาวชนคนเล็กๆคนหนึ่งนะคะ แต่ก็ อย่าเขาเรียกว่าอย่าแบบว่าปล่อยเวลาให้เสียไปเรามาทำทุกวันให้มีคุณค่า ถึงเวลาที่เราจะลุกมารวม <laughs> ลุกมารวมพลังกันเพื่อที่จะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีให้กับสังคมของเราต่อไปค่ะ ค่ะก็วันนี้เวทีเสวนาของเราก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับฟังรับชมพวกเรามาตลอดเลยนะคะ
ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอจบการเสวนาในหัวข้อโครงงานคุณธรรมสามารถสร้างคนเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกได้จริงไหม
ค่ะ
ก็ทราบกันแล้วนะคะว่าสามารถเปลี่ยนแปลงได้จริงๆค่ะ
เปลี่ยนแปลง จริงๆค่ะ ค่ะสำหรับพวกเรานะคะก็ขอลาไว้เพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ